小冬冬，冬冬น้อย 小冬冬爬上凳子去拿桌上的大花瓶玩儿。砰！花瓶掉到地上，摔成了碎片。 ตงตงน้อยปีนขึ้นไปบนเก้าอี้เพื่อเล่นกับแจกันขนาดใหญ่บนโต๊ะ เพลง แจกันล้มลงกับพื้นและแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย 小冬冬手里拿着碎花瓶片儿站在屋子里。妈妈大叫：“你这是在干什么呀？”หนูน้อยตงตงยืนอยู่ในห้องพร้อมกับแจกันที่หักอยู่ในมือ แม่ตะโกนว่า ลูกกำลังทำอะไรอยู่หรือ 啊！妈妈的声音真可怕。接着，妈妈又叫：“快扔了，把手伸出来。”啊，น้ำเสียงของแม่แย่มาก แม่ร้องอีกครั้ง โยนแจกันทิ้งแล้วยื่นมือออกมา 小冬冬老老实实扔掉碎玻璃片儿，咬咬牙伸出双手。 ตงตงน้อยทิ้งแจกันที่แตกไป กัดฟันและยื่นมือออกมา 妈妈说道： โอ้ 没割破，没割破。 แม่พูดว่า โอ้ แจกันบาดมือไหม ไม่บาดมือ 妈妈的声音在笑。太好了，我的小冬冬，一点儿没伤着，真把妈妈给吓坏了。 เสียงของแม่หัวเราะ ดีมาก ตงตง ไม่บาดเจ็บเลย มันทำให้แม่ตกใจแทบแย่เลย ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ